ในสมัยรเจ็ดนะครับนะหลังจากที่ท่านครองราชย์ไม่นานนะประมาณสองปีนะท่านมีเอกสารสำคัญนะประมาณสองชิ้นนะไปถึงที่ปรึกษาของท่านนะก็คือนายฟรานซิสบีแซนะฟรานซิสบีแซเนี่ยเขาเป็นอดีตที่ปรึกษากระทรวงต่างประเทศในสมัยรหกนะฟรานซิสบีแซเนี่ยเก่งในแง่ของกฎหมายแล้วก็มีบทบาทในการแก้ไขสนธิสัญญาที่ไม่เป็นธรรมของสยามกับชาติตะวันตกนะท่านมีพระราชเลขาเนี่ยไปถึงฟรานซิสบีแซเนี่ยมีใจความสำคัญนะอยู่สองเรื่องนะเรื่องแรกเนี่ยเป็นเรื่องของปัญหาของสยามนะกับเรื่องที่สองก็คือเรื่อง Democracy in Siam นะหรือว่าประชาธิปไตยในสยามนะในประเด็นแรกนะเรื่อง Problem of Siam เนี่ยท่านยอมรับนะเหมือนกับรหกเลยนะเหมือนกับพระเชษฐาท่านเลยนะท่านยอมรับว่าการปกครองแบบ Absolute Monarchy เนี่ยมันมีที่ยืนน้อยเต็มทีในเวทีโลกนะและท่านก็มองว่าสยามเนี่ยนะมันมีความจำเป็นที่ต้องเปลี่ยนแปลงการปกครองนะโดยเฉพาะเปลี่ยนแปลงการปกครองไปสู่ระบอบรัฐธรรมนูญนะแล้วก็การเตรียมการที่จะปูพื้นฐานไปสู่การปกครองในรูปแบบรัฐธรรมนูญหรือว่าการปูพื้นฐานไปสู่การปกครองในระบอบประชาธิปไตยในแง่ของการเตรียมการเพื่อปูพื้นฐานไปสู่ระบอบรัฐธรรมนูญเนี่ยนะรเจ็ดเนี่ยท่านเริ่มจากการปฏิรูปการปกครองการจัดตั้งคณะอภิรัฐมนตรีนะรวมไปถึงการร่างรัฐธรรมนูญนะฉบับนายเรมอนด์บีสตีเวนนะที่เสร็จในปีพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ในอีกประเด็นหนึ่งนะในเรื่องของ Democracy in Siam นะท่านก็ชี้ให้เห็นว่าการนำเอาระบอบประชาธิปไตยเข้ามาใช้หรือว่าการให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมในการปกครองเนี่ยมันจะต้องมีความระมัดระวังนะท่านตั้งข้อสังเกตว่าในบางประเทศนะมันมีลักษณะที่มันเป็นระบอบประชาธิปไตยที่เป็นโดยรูปแบบมันมีแค่โครงสร้างมันมีสถาบันทางการเมืองแต่ว่าการทำงานมันไม่ได้เป็นประชาธิปไตยที่แท้จริงอำนาจไม่ได้อยู่ในมือราษฎรนะท่านมองว่าให้ระวังนะระวังว่าประชาชนถ้าให้อำนาจอยู่ในประชาชนเนี่ยถ้าประชาชนไม่มีความรู้นะไม่ได้มีภูมิคุ้มกันมากพอมันอำนาจเนี่ยมันจะอยู่ในมือของพวกนักปลุกปั่นนักปลุกระดมหรือว่าคนที่มีทุนมากนะซึ่งผมมองว่าท่านมีสายพระเนตรที่ยาวไกลนะระบอบประชาธิปไตยปัจจุบันเนี่ยถ้าเรามองดีๆทั่วโลกก็ล้วนแล้วแต่อยู่ในมือของคนที่มีทุนมากล้วนแล้วอยู่ในมือที่ คนที่มีทักษะในการพูดมากอยู่ในมือนายแบก <laughs> อยู่ในมือนางแบกอยู่ในมือของคนที่มีทักษะในการพูดนะซึ่งก็เป็นเรื่องที่ท่านได้ตั้งข้อสังเกตเอาไว้นะและท่านก็มองว่าการที่จะ ปูพื้นฐานหรือว่าสร้างความสามารถในการปกครองตนเองเนี่ยก็ต้องเริ่มจากการปกครองตนเองในระดับล่างก่อนท่านวางรากฐานการปกครองในระดับสุขาภิบาลในระดับเทศบาลนะปรากฏอยู่ในเอกสารหลายชิ้นในสมัยท่านที่พยายามที่จะ ปูพื้นฐานการปกครองโดยเฉพาะการปกครอง ตนเองในระดับท้องถิ่นก็ท่านก็จะมักจะมีความระมัดระวังทำอะไรที่ค่อนข้างที่จะ ค่อยเป็นค่อยไปนะหรือเวลาผมอ่านเอกสารของรหกหรือรเจ็ดเนี่ยผมจะมีความรู้สึกว่า ฝ่ายอนุรักษ์นิยมเนี่ย ก็จะมองท่านว่าหัวสมัยใหม่ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยฝ่ายหัวสมัยใหม่เนี่ยนะก็จะมองท่านว่าหัวโบราณหรือว่าหัวคร่ำครึนะผมมองว่าจากการอ่านเอกสารของทั้งสองท่านเนี่ยผมว่าท่านเป็นผู้ที่มีความเข้าใจว่าโอเคโลกโบราณเป็นอย่างไรนะและโลกสมัยใหม่มันมีความต้องการอย่างไรและจะต้อง balance อย่างไรให้มันให้มันสามารถไปด้วยกันได้เราจะพบว่ารเจ็ดเนี่ยท่านเจออุปสรรคมากมายภายใต้การปฏิรูปของท่านนะการ จัดให้มีรัฐธรรมนูญก็ถูก คัดค้านนะโดยพระบรมวงศานุวงศ์ผู้ใหญ่ในขณะเดียวกันทำช้าไปสุดท้ายก็เกิดเหตุการณ์สองสี่เจ็ดห้าขึ้นมา โอเคเรากลับมาอีกฝั่งหนึ่งนะกลับมาฝั่งสามัญชนบ้างนะก็คือกลุ่มคณะราษฎรนะอย่างที่เราทราบกันดีว่าคณะราษฎรเนี่ยก็คือกลุ่มสามัญชนนะที่ เรียนเก่งนะได้ทุนของรัฐบาลนะไปเรียนวิชาต่างๆนะในต่างประเทศนะครับส่วนใหญ่ก็จะเรียนวิชาทางด้านการทหารนะรวมไปถึงวิชาเกี่ยวกับกฎหมายรวมไปถึงวิชาเกี่ยวกับการเมืองด้วยนะก็ การที่เขาไปเรียนในต่างประเทศเนี่ยเขาก็ รับเอาแนวคิดนะรวมไปถึงการเปลี่ยนแปลง ต่างๆนะที่เกิดขึ้นทั่วโลกมานะแล้วก็เกิดความต้องการที่จะนำเอาระบอบรัฐธรรมนูญนะเข้ามาใช้นะเข้ามาใช้ใน ประเทศสยามบ้างนะจึงเกิด เหตุการณ์สองสี่เจ็ดห้าขึ้นมา จากการศึกษาแรงจูงใจของคณะราษฎรเนี่ยเราจะพบว่า คณะราษฎรเนี่ยมีแรงจูงใจร่วมกันอยู่อันเดียวนะก็คือ ปฏิเสธรูปแบบการปกครองแบบ absolute monarchy หรือว่าไม่เอาระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชนะเช่นเดียวกับคณะรศหนึ่งสามศูนย์แต่อย่างไรก็ดีเนี่ยในรายละเอียดเราจะพบว่าในแง่ของการจัดการปกครองหรือว่าการจัดการกองทัพการจัดการระบบราชการคณะราษฎรไม่มีอะไรเหมือนกันเลยนะฝั่งจอมพลปก็ไปทางฝรั่งเศสฝั่งพระยาทรงสุรเดชไปทางเยอรมันฝั่ง หลวงประดิษฐ์มนูธรรมไปทางฝรั่งเศสแบบ socialist ซะด้วยนะฮะดังนั้นตอนหลังคณะราษฎรก็จึงแตกกันเอง แต่เรากลับไปที่ การ ทำ รัฐประหารนะการเปลี่ยนแปลงการปกครองสุดท้ายคณะราษฎรกลับมาก็กลับมาวางแผนกลับมาขยายผู้คนนะแล้วก็ตัดสินใจทำ รัฐประหารนะโดยการจับกุมพระบรมวงศานุวงศ์ผู้ใหญ่เป็นตัวประกันนะครับ นะถ้าเราไปดูในประกาศคณะราษฎรฉบับที่หนึ่งเราจะพบว่า คณะราษฎรให้ทางเลือกสองทางกับพระปกเกล้า นะก็คือถ้าตอบรับ ก็จะเป็นพระมหากษัตริย์ใต้รัฐธรรมนูญ แต่ถ้าไม่ตอบรับก็จะจัดการปกครอง แบบรีพับลิก ทีนี้ถ้าเราละเอียดในการใช้คำ ใน ประกาศคณะราษฎรฉบับต้นฉบับฉบับที่หนึ่งเขาจะใช้ว่าเปลี่ยนแปลงประเทศไปสู่วิธีการปกครองแบบประชาธิปไตย คำว่าประชาธิปไตยในสมัย ปีสองสี่เจ็ดห้าหมายถึงสาธารณรัฐนะไม่ได้หมายถึงอำนาจของประชาชนเหมือนกับทุกวันนี้นะครับอันนี้ก็เป็นเกร็ดนะ หลังจากการยื่นคำขาดให้กับพระปกเกล้านะว่าจะตอบรับนะเป็นพระมหากษัตริย์ใต้รัฐธรรมนูญหรือไม่นะ สุดท้ายพระปกเกล้าก็ ทรงยอมรับนะตอบตกลงนะครับทรงตอบตกลงนะที่จะเป็นพระมหากษัตริย์ตามรัฐธรรมนูญนะครับนะโดยมีเหตุผลในการตอบตกลงสามประการนะคือประการแรกคือท่านไม่อยากให้ มีการเสียเลือดเนื้อระหว่างคนไทยด้วยกันเองนะท่านไม่อยากให้คนไทยฆ่ากันเองนะคือประการแรกที่ท่านตอบตกลง ข้อที่สองนะท่านมองว่า ถ้าปล่อยให้สถานการณ์มันสุญญากาศเช่นนี้นะต่างชาติก็จะถือโอกาสในการเข้ามาแทรกแซงความสงบเรียบร้อยได้นะท่านก็จึงรีบที่จะตอบตกลงแล้วก็ประการที่สามก็คือท่านได้ตั้งใจหรือว่าเตรียมการที่จะให้มีการปกครองเช่นนี้อยู่แล้วนะจึงเกิดการตกลงนะที่จะมีรัฐธรรมนูญฉบับแรกขึ้นมา ซึ่งถ้าเราย้อนกลับไปในการตอบรับของพระองค์เนี่ยเราจะพบว่าการตอบรับ คำขอของคณะราษฎรกับพระองค์เนี่ยมันเป็นลักษณะการสร้างรัฐธรรมนูญที่มันเป็นแพ็กหรือเป็นข้อตกลงร่วมกันนะการสร้างรัฐธรรมนูญมันมีอยู่สามแบบในเชิงวิชาการแบบแรกก็คือ convention นะ convention ก็คือประชาชนมาสถาปนารัฐธรรมนูญขึ้นมาเองนะแบบที่สองก็คือ charter ก็คือการพระราชทานนะหมายความว่าท่านทรงพระราชอำนาจโดยสมบูรณ์โดยไม่มีใครมาขอท่านให้เองนะกับแบบที่สามนะซึ่งเป็นแบบที่เกิดขึ้นในเหตุการณ์สองสี่เจ็ดห้าก็คือแพ็กคือการทำข้อตกลงร่วมกัน ซึ่งผมคิดว่าในประเด็นนี้มันสำคัญนะว่าการตีความข้อตกลงที่แตกต่างกันระหว่างรเจ็ดกับคณะราษฎรนะแน่นอนว่ารเจ็ดยังมองว่าการทำข้อตกลงกันเนี่ยมันคือการร่วมกันที่จะสร้างระบอบการเมืองหรือร่างรัฐธรรมนูญขึ้นมานะ ในขณะที่คณะราษฎรนะอาจจะมองอีกแบบหนึ่ง อาจจะมองว่ารัฐธรรมนูญที่ได้มาเนี่ยมันไม่ใช่ข้อตกลง มันเป็น convention มันเป็นสิ่งที่คณะราษฎรสถาปนาขึ้นมาเองนะซึ่งมันเป็นการตีความที่แตกต่างกันพระปกเกล้าท่านก็ตัดสินใจที่จะตอบรับนะเมื่อตอบรับเนี่ยก็หมายความว่ามันเป็นข้อตกลงร่วมกันนะเมื่อมันเป็นข้อตกลง ร่วมกันเนี่ยมันก็หมายความว่าทั้งฝั่งคณะราษฎรเองและฝั่งพระปกเกล้าเองเนี่ยก็มีอำนาจอันชอบธรรมนะมีสิทธิอันชอบธรรมที่จะสถาปนาระบอบการเมืองที่ ทั้งสองฝ่ายเห็นว่ามันมีความเหมาะสมนะหรือว่าเห็นว่ามันดีต่อประเทศชาตินะครับอันนี้ก็คือที่มาของ รัฐธรรมนูญเนี่ยฉบับแรก ทีนี้มันก็มีเกร็ดนะ ที่ลงลึกไปอีก นิดนึงนะครับก็คือว่า ระหว่างที่คณะราษฎรได้ยื่นข้อเรียกร้องให้กับพระปกเกล้านะคณะราษฎรก็เอาร่างรัฐธรรมนูญที่ฝั่งผู้ก่อการเนี่ยร่างขึ้นมานะไปถวายพระบาทสมเด็จพระปกเกล้านะ พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเนี่ยท่านก็อ่านนะแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยนะมันมีมีระยะเวลาที่ ท่านพิจารณาหรือว่ามีระยะเวลาให้อ่านเนี่ยน้อยมากนะท่านก็บอกว่าช่วงนั้นต้องต้องเร่งตอบรับด้วยเพราะว่ามันอาจจะมีปัญหาหรือภัยคุกคาม ท่านเข้าใจว่าถ้าปล่อยให้สูญญากาศมันนานเท่าไหร่เนี่ยมันก็เป็นผลไม่ดีต่อส่วนรวมเท่านั้นนะท่านจึง รีบที่จะ ลง พระปรมาภิไธยตอบรับกลุ่มคณะราษฎรนะอย่างไรก็ดีเนี่ยมันก็มีประเด็นที่ท่านไม่เห็นด้วยหลายประเด็นนะอย่างประเด็นหนึ่งที่ชัดเจนก็เช่นเรื่องของชื่อนะชื่อของคณะรัฐมนตรีซึ่งตอนนั้นใช้คำว่าคณะกรรมการราษฎรนะซึ่งถ้าแปลเป็นภาษาอังกฤษมันคือ Council of People's Commissar ซึ่งมันคือชื่อคณะรัฐมนตรีของสหภาพโซเวียตในขณะนั้นนะมันก็เป็นประเด็นที่ ท่านไม่ค่อยเห็นด้วยนะแต่ว่า ท่านก็มองว่าตอนนั้นเนี่ยมันไม่ทันที่จะแก้ไขอะไรแล้วนะท่านจึงเติมคำว่าชั่วคราวนะลงท้ายรัฐธรรมนูญฉบับแรกนะทีนี้ถ้าใครดูรัฐธรรมนูญฉบับแรกเราจะเห็นว่า รัฐธรรมนูญฉบับแรกมันชื่อว่าพระราชบัญญัติธรรมนูญการปกครองแผ่นดินสยามชั่วคราวเห็นไหมพุทธศักราชสองสี่เจ็ดห้า ไอ้ฉบับต้นฉบับของชั่วคราวมันคือการเติมด้วยลายมือของรเจ็ดนะว่าจะต้องมีการแก้ไขในอนาคตอันนี้ ยังไม่ดีพอหรือว่ายังไม่โอเคสำหรับในฝั่งของ รัชกาลที่เจ็ดนะ ในที่เนี้ยการ ที่รเจ็ดท่านเติมคำว่าชั่วคราวลงไปเนี่ยมันก็มีการตีความว่านี่ไงนี่คือพระราชอำนาจของรเจ็ดนะ ที่มีร่วมกับคณะราษฎรในการที่จะสถาปนาระบอบการเมืองที่ทั้งสองฝ่ายเห็นว่าดีต่อไปนะครับอันนี้ก็คือที่มาของรัฐธรรมนูญฉบับแรก เมื่อมันมีรัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราวนะมันก็มีความจำเป็นที่จะต้องมีรัฐธรรมนูญฉบับถาวรต่อมานะเราก็จะพบว่า รัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราวเนี่ยได้ เดือน มิถุนายนสองสี่เจ็ดห้า รัฐธรรมนูญฉบับถาวรออกมาเดือนธันวาคมนะระยะเวลาไม่ถึงหกเดือนนะถือว่าระยะเวลาเร็วมากนะอย่างไรก็ดีเนี่ยนะอย่างไรก็ดีบรรยากาศของการร่างรัฐธรรมนูญสิบธันวา สองสี่เจ็ดห้าเนี่ยมันเป็นบรรยากาศแห่งการประนีประนอมนะผมได้มีโอกาสไปอ่าน รายงานการประชุมนะของทุกครั้งเลยนะของการร่างรัฐธรรมนูญสิบธันวานะการร่างรัฐธรรมนูญสิบธันวาเนี่ยคนที่ร่างรัฐธรรมนูญเนี่ยเป็นคนที่ได้รับการยอมรับจากทั้งคณะราษฎรเอง และคนที่ได้รับการยอมรับจากทั้งระบอบเก่านะมีพระศรีวิสารวาจานะมีฝั่งของอาจารย์ปรีดีเองนะมีฝั่งของคณะราษฎรเองเข้าไปร่วมร่างรัฐธรรมนูญนะฝั่งของเสนาบดีเก่าๆนะคนที่มีความรู้ความสามารถนะครับ มี พระราชบันทึกของรเจ็ดแล้วก็คอมเมนต์มาเป็นระยะระยะในการที่จะร่วมกันร่างรัฐธรรมนูญนะฮะสุดท้ายเราก็ได้ข้อสรุปว่าโอเคเรามีรัฐธรรมนูญฉบับสิบธันวาและมีข้อสำคัญก็คือ สิ่งที่คณะราษฎรกับสิ่งที่รเจ็ดเห็นตรงกันก็คือมีสสประเภทที่สอง นะสสประเภทที่สองเนี่ยเป็นสสที่มาจากการแต่งตั้งนะถ้าเรามองในแง่ของ negative เราจะพบว่าสสประเภทที่สองเนี่ย ถ้าเราพูดในแง่อำนาจเลยนะสสประเภทที่หนึ่งมาจากการเลือกตั้งสสประเภทที่สองมาจากการแต่งตั้ง นั่นหมายความว่าถ้าเราคุมสสที่มาจากการแต่งตั้งได้หรือเลือกสสประเภทที่สองที่เป็นพวกเราเราก็สามารถที่จะคุมอำนาจในสภาได้อย่างน้อยก็ครึ่งหนึ่งนะฮะ แต่เจตนารมณ์ของทั้งคณะราษฎรและรเจ็ดในการที่จะให้มีสสประเภทสองก็คือการที่เป็นพี่เลี้ยงนะในบทเฉพาะกาลเขียนไว้นะว่า หลังจาก ประกาศใช้รัฐธรรมนูญฉบับถาวรสิบปีหรือว่ามี หรือว่ามีประชาชนมีความรู้ในระดับประถมศึกษาเกินครึ่งก็จะให้ยกเลิก บทเฉพาะกาลอันนี้นะคือในทางปฏิบัติเจตนารมณ์เนี่ยเขาต้องการให้ มีพี่เลี้ยงนะในการที่จะสร้างระบอบประชาธิปไตยพี่เลี้ยงก็คือคนที่มีความรู้ความสามารถนะคนที่เป็นข้าราชการคนที่เป็นนักกฎหมายคนที่เป็นนักเศรษฐศาสตร์นะเอามาถ่วงนะเอามาถ่วงกับการฝึกหัดที่จะสร้างสสขึ้นมานะสสอาจจะถูก อาอาจจะมาจากเงินอาจจะมาจากทุนอาจจะมาจากนักปลุกปั่นนะในขณะเดียวกันถ้าสสประเภทที่สองเนี่ยดีจริงนะแล้วก็ไม่ใช่พวกใครจริงเนี่ย ทั้งรเจ็ดหรือทั้งคณะราษฎรในแง่ของเจตนารมณ์เขามองว่ามันจะสามารถทำให้ระบอบการเมืองมันเดินหน้าไปได้โดยเฉพาะในแง่ของการเริ่มต้นนะครับ จากความขัดแย้งทางอุดมการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งในฝ่ายคณะราษฎรด้วยกัน รวมไปถึงความขัดแย้งระหว่างคนที่สนับสนุนระบอบใหม่กับระบอบเก่านะ มันก็นำมาซึ่งเหตุการณ์ ต่อสู้เหตุการณ์ความขัดแย้งทางการเมืองโดยเริ่มต้นจากการปิดสภาโดยพระยามโนปกรณ์นิติธาดาในวันที่หนึ่งเมษายนนะ สองสี่เจ็ดหก นะครับ ในข้อหา หลวงประดิษฐ์มนูธรรมในข้อหาที่เสนอเค้าโครงเศรษฐกิจนะซึ่งมันมีการตีความว่ามัน สอดคล้องกับแนวคิดสังคมนิยมหรือคอมมิวนิสต์หรือเปล่านะ จากความขัดแย้งที่เกิดขึ้นนะ พอเกิดพระราชกฤษฎีกาปิดสภาปุ๊บเนี่ยฝั่งคณะราษฎรก็ เริ่มต้นที่จะมีความไม่ไว้วางใจแล้วความไม่ไว้วางใจระหว่างคณะราษฎรระหว่างรัฐบาลที่เป็นรัฐบาลผสมระหว่างคณะราษฎรกับฝั่งข้าราชการในระบอบเก่านะรวมไปถึงฝั่งพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเนี่ยมันเริ่มทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้นเริ่มมีการหวาดระแวงกันฝั่งที่ได้อำนาจมาก็กลัวฝั่งอำนาจเก่าจะมาอำนาจคืนพอมันมีความหวาดระแวงเนี่ยมันก็นำมาซึ่งเหตุการณ์กบฏบวรเดชนะ เหตุการณ์กบฏบวรเดชเนี่ย ในประเด็นสสประเภทสองก็เป็น ประเด็นที่กบฏบวรเดชเนี่ยนะได้นำมาเป็น เหตุผลในการต่อต้านกลุ่มคณะราษฎรนะก็คือการแต่งตั้งสสประเภทสองเนี่ยไม่เป็นไปตามที่ตกลงกันไว้นะคือพระบาทสมเด็จพระปกเกล้ามีบทบาทในการช่วยกันพิจารณาด้วยนะ แล้วนอกจากนั้นเนี่ยก็อาจจะกล่าวได้ว่าหลังจากเหตุการณ์กบฏบวรเดชเนี่ย การก่อตั้งศาลพิเศษ นะสองสี่เจ็ดหกเนี่ย มันก็เป็นการ สิ้นสุดนะหรือเป็นการ ยุติของระบอบรัฐธรรมนูญนะที่เกิดขึ้นในวันที่สิบธันวาคมสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้าเช่นเดียวกันนะเพราะว่าการปกครองระบอบรัฐธรรมนูญเนี่ยมันก็คือการปกครองแบบมีกฎหมายนะการปกครองโดยคงระบอบนิติรัฐระบอบนิติธรรมเอาไว้นะแต่การเกิดขึ้นของ ศาลพิเศษนะซึ่งไม่มีอุทธรณ์ไม่มีฎีกานะรวมไปถึงกระบวนการพิจารณาที่ไม่เป็นธรรมเนี่ยมันทำลายระบบนิติรัฐทั้งหมดแล้วก็อาจกล่าวได้ว่าความขัดแย้งที่เกิดขึ้นน่ะมันเป็นการเริ่มต้นของการนำเครื่องมือต่างๆหรือนำกฎหมายนำอาวุธมาใช้ต่อสู้ทางการเมืองมันคล้ายๆกับว่า จุดร่วมกันในการ สร้างระบบการเมืองที่ดีมันมันหายไปแล้วมันกลายเป็นการต่อสู้กันระหว่างแฟคชั่น หรือระหว่างกลุ่มต่างๆนะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยหลังจากที่พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าได้สละราชสมบัติเราก็จะพบว่าการเมืองไทยเนี่ย พอมีรัฐธรรมนูญแล้วเนี่ยมันมันไม่ได้ดีแบบนั้นมันกลับกลายเป็นโจทย์ใหม่ที่พวกเราจะต้องมาแก้ไขแทนคือรัฐธรรมนูญเราเขียนไม่ดีนะแต่ทำไมมัน ยังเกิดปัญหารัฐธรรมนูญสี่สิบเนี่ยนะใครๆก็บอกว่าดีนะมีความเป็นประชาธิปไตย แต่พอใช้จริงเนี่ยมันเกิดปัญหามากมายปัญหาการทุจริตคอร์รัปชันนะ ปัญหาการใช้อำนาจในทางที่ผิดอย่างเงี้ยมันมีประเด็นต่างๆที่มันนอกเหนือจากรัฐธรรมนูญหรือเราอาจจะสรุปได้ว่า รัฐธรรมนูญเนี่ยมันเป็นปัจจัยหนึ่งที่มีความสำคัญแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยคุณภาพของพลเมือง หรือจริยธรรมของพลเมืองก็มีความสำคัญไม่แพ้กับรัฐธรรมนูญอย่างเช่นอาจารย์ของผมเนี่ย ผมยกตัวอย่างได้อาจารย์ชยันชัยพรท่านมักจะยกตัวอย่างบ่อยๆนะว่าคนไทยเป็นอะไรไม่ชอบข้ามถนนตรงทางม้าลายทั้งๆที่การหยุดรถเนี่ยมันคือการเคารพกฎหมายขั้นพื้นฐานที่สุด นะเรามีหน้าที่ต้องหยุดรถให้กับคนข้ามถนนบนทางม้าลายใช่ไหม เรื่องเล็กๆเท่านี้เรายังทำไม่ได้เลยนะแล้วเรื่องใหญ่ๆเรื่องระบบการเมืองรัฐธรรมนูญเนี่ยมันเป็นเรื่องใหญ่กว่านั้นมันต้องการจริยธรรมต้องการคุณภาพต้องการศีลธรรมของพลเมืองที่ มันมีมากกว่าการคำนึงถึงแต่ผลประโยชน์ของตัวเองหรือว่าเพื่อพ้องนะครับ ผมว่าเรื่องเรื่องการเมืองเนี่ยเรื่องรัฐธรรมนูญนะทุกๆเรื่องนะมันเป็นเรื่องที่มันมีความซับซ้อนมันอาศัยความเข้าใจแต่เพียงผิวเผินไม่ได้ มันจะต้องศึกษาให้ให้รู้จริงอ่ะศึกษาให้หลากหลายเรื่องทางการเมืองมัน บางทีมันถกเถียงกันจนจนกระทั่งคนที่มา ศึกษาใหม่ๆมันงงนะแต่ผมคิดว่า มันเป็นอย่างนี้แหละการเมืองเป็นอย่างนี้แหละมันซับซ้อนอย่างนี้แหละมันถึงยิ่งจะต้องมาศึกษามากขึ้นอย่างที่เรามาได้ได้ดูกันในคลิปนี้อย่างที่เราได้มาคุยกันเนี่ยผมคิดว่ามันคือการ เริ่มที่จะศึกษาเริ่มที่จะทำความเข้าใจทางการเมืองและผมว่าจุดนี้แหละเป็นจุดเริ่มต้นในการที่จะ ทำให้ระบบการเมืองมีคุณภาพขึ้นผมคิดว่าระบบการเมืองมันจะมีคุณภาพเนี่ยมันมาจากประชากรที่มีคุณภาพพร้อมๆกันถ้าประชากรที่มีคุณภาพมีองค์ความรู้ทางการเมืองมากมีองค์ความรู้เกี่ยวกับ fact เกี่ยวกับข้อเท็จจริงมากเนี่ยมันก็จะไม่ถูกชักจูงไปโดย fake news หรือมีศักยภาพในการเช็ค fake news ต่างๆไม่ถูกปั่นไปทางไหนโดยพวก agitator ไม่ถูกปั่นโดยนางแบกไม่ถูกปั่นโดยนายแบก <laughs> มีความเป็นตัวของตัวเองมีสติปัญญาในการที่จะคิดได้ว่าอะไรดีอะไรไม่ดีผมว่าอันนี้แหละเนี่ยคือสิ่งสำคัญที่จะ แก้ปัญหาทางการเมืองไม่งั้นเราก็จะการเมืองเราก็จะตกอยู่ในมือ ในมือของคนที่ เอารัดเอาเปรียบหรือว่าพูดเก่งหรือว่ามีทุนมากกว่าแต่ถ้า พลเมืองเรารู้ทันเนี่ยยังไงเราก็สามารถที่จะสร้างระบอบการเมืองหรือว่า เลือกคนที่ เข้าไปทำเพื่อผลประโยชน์ของประชาชนอย่างแท้จริงเหมือนกับที่ รอหกหรือที่รอเจ็ดท่านได้มองเอาไว้นะว่าระบอบไประบอบไหนๆมันก็มีข้อบกพร่องนะต้องหาทางแก้นะโดยสติปัญญานะครับ มีสิ่งหนึ่งที่ผมประทับใจนะในองค์พระปกเกล้านะครับก็คือว่า ท่านเป็นพระมหากษัตริย์ที่ที่มีความรอบรู้นะแล้วก็ เห็นได้จากการอ่านเอกสารของท่านนะว่าท่านมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องการปกครอง เยอะมากๆนะฮะแล้วท่านก็ตั้งข้อสังเกตเอาไว้นะหลังการเปลี่ยนแปลงการปกครองไม่นานนะท่านตั้งข้อสังเกตหรือว่าให้คำแนะนำให้โอวาทกับ นักเรียนนะในโรงเรียนวชิราวุธวิทยาลัยในเดือนพฤศจิกายนสองสี่เจ็ดห้าก่อนการประกาศใช้รัฐธรรมนูญฉบับถาวรเดือนหนึ่ง นะท่านบอกว่าในเวลานี้ประเทศไทยจะมีการปกครองในรูปแบบใหม่นะคือระบอบประชาธิปไตยระบอบรัฐธรรมนูญนะที่พระมหากษัตริย์ปกครองประเทศร่วมกันกับประชาชนนะแต่ท่านก็ ตั้งข้อสังเกตไว้ว่าให้ระมัดระวังนะแบบแผนใหม่หรือระบอบรัฐธรรมนูญเนี่ยบางทีเรามองว่าดีนะแต่เวลาเราไปใช้จริงเนี่ยมันอาจจะไม่เกิดผลดีนะเหมือนอย่างที่เรานึกคิดเอาไว้ก็ได้แล้วท่านก็ยกตัวอย่างประเทศเม็กซิโก ที่ลอกรัฐธรรมนูญของสหรัฐอเมริกามาทั้งดุ้นเลย แต่พอเอามา ใช้ในประเทศเม็กซิโก มันกลับไม่เป็นไปอย่างที่อเมริกาเขาใช้มันกลับไม่นำมาซึ่งความเจริญมันกลับนำมาซึ่งแต่ความวุ่นวายขายปลาช่อนนะหรือกลับมาพิจารณารัฐธรรมนูญไทยก็ได้เราร่างมากี่ฉบับแล้ว แล้วมันดีเหมือนที่รัฐธรรมนูญกล่าวไว้หรือเปล่านะก็ถือว่าเป็นการเป็นสายพระเนตรที่ยาวไกลท่านก็ตั้งข้อสังเกตไว้ก่อนที่ไทยจะมีรัฐธรรมนูญฉบับสิบธันวาใช้ซะอีกว่าให้ระวังนะถึงรัฐธรรมนูญดีเวลาเอาใช้จริงอาจจะเกิดปัญหาได้มันก็ เป็นหน้าที่ของพวกเราเหมือนกันว่า ถ้ารัฐธรรมนูญดีแล้วมันมีปัญหาเราจะต้องแก้ที่ไหนแล้วมันเป็นโจทย์มาถึงปัจจุบันนะมันอยู่ที่คุณภาพของพลเมืองหรือเปล่ามันอยู่ที่จริยธรรมพื้นฐานของพลเมืองไหม นะ อยู่ที่ความรู้พื้นฐานของประชาชนหรือเปล่าเนี่ยก็เป็นสิ่งที่เราจะต้องรับไม้ต่อจากพระปกเกล้าเพราะว่าท่านก็บอกแล้วท่านให้อำนาจประชาชนคนไทยไปแล้ว แล้วคนไทยล่ะจะใช้อำนาจยังไง แล้วเรา ใช้ยังไงมาล่ะเก้าสิบปี <laughs> เราก็ตอบได้อยู่ว่าเราใช้กันยังไงเราใช้กันอย่าง ให้ประเทศรุ่งเรืองหรือเราใช้กันอย่างตีกันเอง ประวัติศาสตร์การเมืองไทยก็บอกอยู่แล้วนะครับ